วันนี้นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนหลอด เลเซอร์นะครับเป็นเลเซอร์ของตัว Epson นะครับพอดีอะไรสั่งมามันมาเป็นแบบนี้นะครับ คือไม่มีตัวโครงตัวนี้มานะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนก็คือต้องบัดกรีตัวตัวเดิมออก เพราะตัวนี้ผมวัด แล้วว่ามันช็อตนะครับ ก็คือทำให้แสงออกไม่ครบนะครับ ก็เลยทำให้ระบบไม่ทำงาน ก็ ก็เลยตัดนะครับ เพราะว่าทำงานไม่ครบนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็บัดกรีออกเลยครับ เพราะตัวนี้มันจะลอยอยู่นะครับ ก็ทำการตะกั่วเข้าก่อนเลยครับ เอาตะกั่วเข้า แล้วผมจะทำการ เอาไม้ดันไว้นะครับ นะให้มันลงทีละน้อยทีละน้อยนะ หลุดแล้วครับฝั่งนี้นะ กลัวมันเยอะนะครับ โอเคหลุดแล้ว ก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนั้นนะที่ผมเช็คนะครับ ผมยกตัวนี้ออกออกนะครับ มันช็อตอยู่ ลายหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ หลอด ทำงานไม่ครบนะครับ พอไม่ครบก็ เซ็นเซอร์เช็ค ว่า อุปกรณ์ทำงานไม่ครบ มันก็เลย ระบบก็เลยตัดไปนะครับ ก็ออกแล้วครับ อ่าก็แค่นี้เองครับ มันจะมีหัวนะครับ ดูหัวนะ นี่ จะ mark ไว้นะครับ มันจะเท่ากันเลยนะครับ หัวมัน อ่า ทีเหลือก็ อ่า เวลาใส่ก็ต้องยกลอยขึ้นมานิดนึง ก็ต้องให้ตำตรงตำแหน่งเดิมเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าเวลาแสงยิง ออกมามันจะได้เท่ากัน ไปจุดโฟกัสเดียวกันนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยว บัดกรีไว้ก่อนข้างหนึ่ง ถ้ามันไม่ตรงก็เราค่อยมาแก้ อ่า ขนมจีบมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย <laughs> กำลังทำคลิปเลย ก็ อ่า เล็งให้ตรงนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ตรงมันจะมีผลต่อแสงที่ยิงออกมานะครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้ามันตรงตำแหน่งมันก็จะง่าย อ่า โอเค อ่า